การล้างมือ ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ เจ็ดขั้นตอน หลังไอหรือจามหรือสั่งน้ำมูก สอง หลังการขับถ่าย สาม ก่อนและหลังการรับประทานอาหาร สี่ ก่อนและหลังการสัมผัสผู้ป่วย ห้า หลังการสัมผัสสัตว์เลี้ยงและสัตว์ทุกชนิด ทำห้าครั้งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งของการล้างมือ หนึ่ง ฝ่ามือถูกัน ขั้นตอนที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว นะคะนักเรียน ขั้นตอนที่สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สี่ หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือ โดยรอบฝ่ามือ ขั้นตอนที่หก ปลายนิ้ว ถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่เจ็ด ถูรอบข้อมือ การล้างมือนะคะ ให้ทำห้าครั้ง สลับกันทั้งสองข้างนะคะ นี่คือการล้างมือที่ถูกต้องค่ะ